ไปดูที
โหราคาโหดมาก ถ้าต้องการประหยัดหรือมาญี่ปุ่นนะครับสามารถต้มใส่มาม่าหรือว่าเอาไปผัดกับเนยหรือว่าน้ำมันมะกอกได้เลยครับแบบนี้ครับประหยัดกว่าครับแล้วแต่ได้ผู้ใดมักนิ้วนึงอ่ะโคตรคุ้มมันถ้าเป็นบ้านเราไม่ได้นะในราคาเนี้ยถ้าทุกคนรวยก็สามารถไปกินร้านดีๆได้ถ้าทุกคนแบบอยาก save งบก็กินประหยัดได้หรือแบบอยากมาแบบ Family Trip อย่างเงี้ย
อืม
เราก็สามารถ มาช้อปปิ้งแบบนี้ได้เปิดบริษัททัวร์ซะ <laughs> พี่น้องครับ ตอนนี้ก็กำลังขนของขึ้นรถครับ กำลังสิกลับโตเกียวครับพี่น้องนี่แหละครับ วอร์มเครื่องก่อนเนาะเห็นไหมครับเบน
ใช่ใช่เดี๋ยวกระจกมันขึ้นฝ้า
เขาก็จะเอา อันเนี้ยครับลงครับเพราะว่า ถ้าเบาลงครับหิมะมันจะทับครับเวลากวาดนะครับมันจะกวาดบ่ออกครับหมู่บ้านอากาศติดลบแต่ว่ามื้อนี้อากาศแค่1องศา0องศาครับแล้วหิมะมันก็เลยละลายไวครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับมันก็เลยละลายเร็วครับ ตัวคันอากาศติดลบปุ๊บหิมะมันก็ยังจะแช่แข็งอยู่สินะครับพี่น้อง นี่ครับคือน้ำแข็งใสบ้านเฮาล่ะครับบ่มีหยังหลายดอก ประสบการณ์การเล่นสกีของ chefkapom ครับพี่น้องโอ้ย หนาวแฮงเดี๋ยวเฮาสิไป ที่โตเกียวครับเห็นว่าโตเกียวเฮาสิไปตลาดปลาบ่มื้อใดมื้ออื่นเช้า
ใช่ครับใช่พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เช้า
มื้ออื่นเช้า
ของจะได้เยอะ
มื้ออื่นเช้าสิเป็นตลาดปลาแบบตลาดสด
ๆใช่
แม่นบ่เป็นตลาดปลาแบบตลาดสดอยู่โตเกียวพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับเดี๋ยว มื้ออื่นสิพาไปเบิ่งว่า ตลาดนัดตลาดสดของฝั่งโตเกียวนะครับมันสิเป็นไหนมันสิคือโอซาก้าบ่จังไดนะครับ ม่วนแน่นอนครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ พี่น้องครับ หลังจากที่เฮาออกจากอุโมงค์เมื่อกี้ครับ10 กิโลครับอันนั้นน่ะจะเป็นโซนคล้ายๆว่าเป็นโซนเหนือขึ้นไปมันจะหิมะตกหนักแล้วก็อากาศเย็นครับแต่ว่าบัดพอถ้าเฮาลงมาแบบเนี้ยครับ อีกปลายอุโมงค์ฝั่งนึงเนี่ยครับมันก็จะแบบมีหิมะบ่หลายครับอากาศก็จะเริ่ม ร้อนขึ้นแล้วก็มี แดดออกครับอันนี้จะเริ่มเข้าไปทางไปหาโตเกียวครับพี่น้อง ภูมิภาคที่เราไปเขาเรียกอะไรนะพี่ปา
กลางกลางกลางขวา ชูบุ
จูโบใช่ไหมผมเหมือนถ้าบ้านเฮากับภาคอีสานภาคเหนือสินะครับพี่น้องอากาศก็จะเย็นขึ้นนะครับตอนนี้เฮากลับเป็นบ้านเฮาเฮาก็กำลังกลับกรุงเทพจังซี่นะครับ
4 องศา
เนี่ยครับอุณหภูมิ4องศาครับพี่น้องแดดออกแต่ก็มีหิมะปะปายครับพี่น้อง เนี่ยครับหิมะเขาเอากลับโตเกียวครับเอาไปฝากลูกเขาครับ พี่น้องครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตี 5เกือบตี 5:30ครับตี 5:15ครับตอนนี้ผมอยู่ที่โตเกียวครับ กำลังสิว่า ไปตลาดปลาครับอันนี้จะเป็นตลาดปลาหรือตลาดสดของโตเกียวครับพี่น้องถ้าบ้านเฮาก็ตลาดกรุงเทพที่เป็นตลาดสดครับ ที่คนหลายๆร้านเขาไปซื้อวัตถุดิบมันสิมีอิหยังแหน่อยู่ตลาดนั้นเดี๋ยวไปเบิ่งครับว่าถ้าได้วัตถุดิบแปลกๆเด็ดๆมาเฮ็ดกินให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของผมครับเป็นเตียงคู่ครับ ส่วนมากเราก็จะเช่าบ้านแล้วก็หารกันครับ สมมุติเราอยู่ห้าคนเราก็หารห้า สมมุติหลังนี้คืนละหมื่นตกคืนละ2,000มันก็บ่แพงพี่น้อง อันนี้เป็นของฝากพวกขนมเนี่ยแหละครับ อาจจะเอาไปฝากพี่แป้งพี่ปาล์มพวกแอดมินเนยแอดมินแทนอยู่เมืองไทยนะครับพี่น้อง มาไปเบิ่งกันว่าอยู่ตลาดปลาเนี่ยครับ ตลาดสดของประเทศญี่ปุ่นโตเกียวนะครับ ตอนเช้าจะเป็นไงตามมาเลยครับ นี่ครับพี่น้อง
เฮ้ยฝนตก
เอ้าฝนตกเหรอ นี่ครับพี่น้อง พื้นที่นิดเดียวในการจอดครับ มันก็เลยต้องลำบากจักหน่อยครับ ตอนนี้ครับมันเป็นฝนที่หนาวบักคักเลย แล้วก็ ฝนบ้านเราซื่อๆก็ยังว่าเย็นเนาะ อันนี้เป็นฝน4องศาพี่น้อง แบบแตะบ่ได้เลยนี่ครับ แล้วก็ถ้าสมมุติมันติดลบเนี่ยครับ มันจะกลายเป็นหิมะครับพี่น้อง นี่แหละครับที่เป็นที่มาของคำว่าหิมะครับ มันก็คือฝนตกโดยมีบรรยากาศที่มันติดลบครับ แค่นั้นเลยครับ
จริงๆอ่ะมันบอกว่ามันย้ายตลาดไปอีกที่หนึ่งเว้ย แล้วผมเข้าไปดูรีวิวอ่ะ มันบอกว่าตลาดนี้ไม่ค่อยมีอะไรเว้ย เพราะว่าเหมือนเขายังเขาเรียกอะไรพวกพ่อค้าแม่ค้าเขายังแบบว่ายังไม่อยากย้ายยังไม่นู่นนี่แต่ว่าเจ้าหน้าที่รัฐอยากให้ย้ายเพราะว่ามันอันตรายตึกตรงเนี้ยเขาบอก
อ๋อ
ชิบหาย
ทำไม
<laughs> เปิดไปกระสุนจบ
อะไรเหรอ
ปิดวันอาทิตย์
พี่น้องตื่นมาตั้งแต่ตี 4ขับรถมาประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่ง คิดว่า พี่น้องครับ แต่ว่ามันเมื่อกี้ผมเห็นนั่นแบบว่ามันมีร้านหนึ่งเปิดด้วยครับ สงสัยเขาเปิดแบบเปิดซื่อๆนะครับ อยากขายซื่อๆนะครับ เผื่อมีคนมาซื้อแบบเรานี่ครับ แบบเผื่อมี chefkapom หลงมานะครับ เดี๋ยวเราจะวนรถไปเบิ่งครับพี่น้องว่า เขาขายอีหลีบ่แต่ว่ามองแป๊บเข้าไปนะครับ มันเอาพวกลังโฟมมาตั้งไว้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องครับ เดี๋ยวเราสิไปซื้อของอยู่ตลาดปลาครับ มันมีอยู่ร้านหนึ่งครับที่เขาเปิดครับ อันนี้เราไม่เอาร่มมาใช่ไหม
เอามาแต่เราไม่ใช้
พี่น้องเดี๋ยวเราสิลองไปย่างเบิ่งครับว่ามันสิมีของบ่พี่น้องครับยามมาญี่ปุ่นนะครับเราจะมีบัตรกดเงินสดครับก็จะมีหลายๆธนาคารครับ ก็คือเราสามารถกดเงินสดได้อยู่ตู้นี้เลยครับพี่น้องเนี่ยครับมาปุ๊บนี่ครับ มันบอกเลยครับว่าเอาภาษาหยังอังกฤษไทยอินโดนีเซียนี่ครับอิหยังมีเบิดเลยเราก็กดภาษาไทย
ยินดีต้อนรับ
นี่พี่น้องง่ายเดะครับมาญี่ปุ่นนี่บ่ได้ยากเลย แต่ว่าต้องหาตู้ที่ว่ามีสัญลักษณ์เซเว่นครับพี่น้องสนับสนุนแคมเปญท่องเที่ยวญี่ปุ่น อันนี้บ่ได้สปอนเซอร์นะครับพี่น้อง เขาก็จะให้ใบเสร็จมาว่าเราใช้เท่าใดเงินเหลือเท่าใดนะครับ นี่ได้เงินเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสำหรับที่ซื้อปลามื้อนี้ครับ
ก็ร้านเปิดร้านเดียวนะเขาถูกราคาหน่อย
เออใช่
<laughs> ตัวจะ4,000
ยังไม่จ่ายโหราคาโหดมาก เอางี้ไหมล่ะเราซื้อแบบ
ซื้อบ้างแล้วก็ไปดูที่ห้างเพิ่ม
เออใช่เพราะว่ามันราคาสูงพอสมควรเพราะว่าจริงๆอ่ะไอ้ฝั่งที่เราจะไปอ่ะมันเป็นของสดเนาะ
ใช่ที่แบบ
ใช่
เป็นแบบโหเยอะ
อ่ะอันนี้คือซื้อพอได้กินทุกคน
เหมือนตลาดสดบ้านเรา
Anything else?
You have shrimp
Shrimp.
die.
Got it.
Yeah.
How many would you like? We have four here.
อ๋อก็สดอยู่นะใช่ไหมของที่เราเดิน
อ๋อ only four. You have more?
Only hope.
แข็งอ่ะไม่แช่แข็งนะมันเนื้อมันจะแตก
ถ้ามันสดก็โอเค อ๋อ
การแช่แข็งไปแล้วครับเนื้อเขาอ่ะมันจะโดน หนามน้ำแข็งอ่ะทิ่ม
อ่า
มันจะเป็นรู
มันทำลายเซลล์ไปแล้ว
ใช่เนี่ยเป็นเซตแบบเนี้ยเขาทำให้แล้ว
เออ
เออคนละคำ
อันนี้ถือว่าถูกแล้วไม่ถึงพัน
เดี๋ยวเอานี้กลับไปด้วย
อ๋อผมรู้แล้วทำไมมันราคามันสูงกว่าปกติร้านเนี้ยเพราะร้านเนี้ยเป็นร้านแบบกึ่งคุณสั่งวัตถุดิบแล้วเขาก็ทำให้กิน
ทำไม อ๋อเขาก็เลยเป็นราคาร้านอาหาร
มันเลยราคาเป็นร้านอาหารมันไม่ได้เป็นราคาขายส่งราคาขายส่งวันนี้อะไรที่มันปิด
อ่า เขาปิดโอเคเข้าใจ
โอเค
ใช่เสร็จแล้วครับพี่น้องเข้าใจของไปเฮ็ดกับเขาวนะครับ
อ๋อ
เวลามาญี่ปุ่นนะครับถ้าเนื้อมันถาดมันจะเป็นสีดำครับ ถ้าหมูถาดจะเป็น สีขาว เห็นปะ
ใช่ ฮะ300 กว่าบาท
ใช่ เนี่ยพี่น้อง อ๋อตอนไม่เยอะ
แต่ไม่เยอะแต่มันก็ถือว่าถูกอยู่นะ
แต่แพงกว่าบ้านเอ้ยถูกกว่าบ้านเราอ่ะ
ใช่
อันนี้ นี่
2,000 เยน
ใช่ อันนี้มันเป็นเนื้อเกรดดีแต่ว่ามันเป็นเนื้อที่เขาตัดแต่งนะพี่น้องไงมันจะมีเศษมีอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นเนื้อเหมือนกันอร่อยเหมือนกัน
อ่า
เนี่ย
ก็คือรสชาติเดียวกันแต่แค่ไม่สวย
ครับ ใช่อันนี้ราคาประมาณ2,000 เยน400กว่าบาทพี่น้องเบิ่งได้บักหลายเลย นี่พี่น้องบางครั้งอ่ะ อันเนี้ยคืองามแต่ว่ากะแพงกว่าเก่านิดหน่อยถ้าต้องการประหยัดหรือมาญี่ปุ่นนะครับสามารถต้มใส่มาม่าหรือว่าเอาไปผัดกับเนยหรือว่าน้ำมันมะกอกได้เลยครับแบบนี้ครับประหยัดกว่าครับแล้วแต่ได้ผู้ใดมักแก๊งเราเป็นแก๊งที่กินเอากินอะไรนะกินเอาอิ่ม
กินเท่ายิม
ไม่ได้กินเอารสชาติครับแต่ถ้าแก๊งไหนอยากกินรสชาติก็ สามารถเลือกสวยๆได้อันนี้นี่ อันนี้ก็เป็นเนื้อบ่แม่นเนื้อวากิวครับเป็นเนื้อเกรดดีขึ้นมาจักหน่อยครับเป็นเนื้อแองกัสเนี่ยแองกัส74
ของโปรด
เนี่ย
ของคุณเลขา
ลิ้น 900อันนี้ประมาณแพ็คละ200 นี่ 3,200 เยนโอ้โหแม่งชิ้นโคตรใหญ่
โอ้ชิ้นโคตรหนา
นิ้วนึงอ่ะโคตรคุ้มมันถ้าเป็นบ้านเราไม่ได้นะในราคาเนี้ยเนี่ยอันนี้ 2,600
นิ้วหนาประมาณนิ้วครึ่งอ่ะ
เนี่ย
หนาเกือบ 2 นิ้ว
2,600 เป็นวากิว A ประมาณ A2
พอเห็นแบบราคา
เราต้องลอง พี่น้องครับ อันนี้มันที่ นำเข้าถูกกฎหมายครับเป็นมันสีม่วงสีเหลืองสีม่วงแล้วก็สีชมพูครับนำเข้าจากฮอกไกโดครับตอนนี้ผมปลูกที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอันนี้ผมมาพ้อที่ญี่ปุ่นนะครับเพิ่นก็จะขายแบบนี้นะครับประมาณ248เยน
ไม่ถึง50 บาทอ่ะ
ไม่ถึง50 บาทแต่ว่าอยู่ประเทศไทยก็คือแพงครับพี่น้องนะครับอยู่ประเทศไทยแพงครับ
50 กว่าบาท ของเพิ่งลงด้วย
พี่น้องครับอันนี้เป็นแยมที่เฮ็ดเป็นซอสนะครับจากมันนะครับ เดี๋ยวไปเมืองไทยผมจะเฮ็ดสูตรนี้ให้พี่น้องเบิ่งเขามีขายจังซี่นะครับนี่ครับ เฮ็ดจากมันพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดสูตรให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวพี่น้องรอชมครับ
โทษครับโทษครับพี่เป็นคนญี่ปุ่นนะฮะ
เฮ้ยคนไทยเนาะ
เหมือนพี่ซื้อของเยอะจังอะ
พี่เปิดร้านอาหารที่ญี่ปุ่น
บอกว่านี่คือกินหลายวันใช่ไหม
ไม่มื้อเดียว
มื้อเดียว
ใช่ก่อนกลับเมืองไทยทุกวันนะครับเราจะกินดี
อ่า
ใช้คำว่ากินดีเพราะที่ผ่านมาเรากินเซเว่นเรากินอะไรเรากินประหยัดมาตลอดเลย
อ่า
เราประหยัดเงินอะไรเงี้ยเราไม่ไปเข้าร้านหรูๆเลยเรารู้สึกว่าเราอยากมาช้อปปิ้ง
อ่า
มาเลือกวัตถุดิบมาเลือกเครื่องปรุงเองเนี่ยครับมันก็จะได้อย่างเงี้ยมื้อนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 5-6,000 บาทเรากินกัน6 คน
มันก็คุ้มอยู่
ตกคนละพันมันดูอาจจะแบบเฮ้ยทำไมแพงจังก็แค่แบบเฉลี่ยออกมาตกอยู่ประมาณไม่เกินคนละ 2,000 อะเนี่ยครับกิน6คนแล้วกินมื้อดีดีของเรานะแต่ถ้าคุณเอาเงิน 1,500 เนี่ยไปกินร้านหรูๆเนี่ยไม่ได้ร้านหรูนะถ้าญี่ปุ่นเนาะเพราะญี่ปุ่นในมื้อนึงก็แบบเกือบหมื่นแล้วถ้าร้านหรูอะไรเงี้ยเรามาเสพบรรยากาศมาเสพ
อ่าอ่า
การหาวัตถุดิบนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยถ้าทุกคนรวยก็สามารถไปกินร้านดีๆได้ถ้าทุกคนแบบอยาก save งบก็กินประหยัดได้หรือแบบอยากมาแบบ Family Trip อย่างเงี้ยเราก็สามารถ
อ่า
มาช้อปปิ้งแบบนี้ได้เปิดบริษัททัวร์ซะ
<laughs>
คันมีผู้ใดอยากให้กระป๋อมเปิดบริษัททัวร์กับคอมเมนต์มาเลยพี่น้อง
แล้วถ้ามาเที่ยวด้วยมีทำอาหารให้กินไหม
อาจสิได้เฮ็ด
อา
แบ่บต้องเบิ่งก่อนว่า FC นี่อยากมาหลายบ่อยากมากินฝีมือเชฟกระป๋อมมันเสียแบบพาไปซื้อวัตถุดิบไปเบิ่งว่าตลาดนั่นตลาดนี่เป็นไงที่กระป๋อมไปแล้วก็มาเฮ็ดวัตถุดิบให้กินแบบมื้อสุดท้ายกลับมันเสียแบบถ้าพี่น้องอยากให้คอมเมนต์ก็อาจสิเปิดกระป๋อมทัวร์เห็นบ่
อ่า
<laughs> กระป๋อมทัวร์ in Japan อันนี้เว้าเล่นได้ดิแต่ว่าครับพี่น้องเอาจริงกระป๋อมกะเอาจริงนะครับเดี๋ยวเข้าไปพ้อกันที่บ้านครับพี่น้อง
<laughs>
เดี๋ยวมื้อนี้ กระป๋อมสิเฮ็ด ของสดที่เฮาซื้อมานะครับนี่ พวกปูปลาเนี่ยนะครับที่เขาไปซื้อตลาดปลาที่บ่แม่นตลาดปลา
<laughs>
ย่างเนื้อครับพี่น้อง อันนี้เป็นเนื้อที่เข้าได้มาลด 10% 1,800 เยนเหลือประมาณ 1,600 เยน 1,500
ประมาณ370 380
นะครับขาดบอกง่ายนะครับ300อันนี้ประมาณ 1,200 200 กว่าบาท220 เกรดเนื้อเกรดดีๆแล้วก็ราคาก็บ่ค่อยสูงครับ เออ นั่นแหละนั่นแหละ
いただきます
แบบไม่ต้องจิ้มนะ เนื้อดีจริงแค่คำแรกก็รู้เลย
จิ้มไปเสร็จแล้ว ใจมันอยู่ที่น้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มไปซะแล้วลืมตัว
เนื้อนุ่มมาก
เท่าไหร่นะ
อื
800 อ่ะ
ม
800
อร่อย
อืม อืม
ใช่สีสวยมาก
เดี๋ยวต้องชิมเลย
เนี่ย
อืม อร่อย
ใครไม่ได้กินเสียใจ
บอกลิ้น ก่อนแถวจะจำได้ไหม
สตรอเบอรี่หน่วยส้มเกือบซ่องกำปั้น แวะซื้อข้างทางครับ